สวัสดีทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับเนเธอร์แลนด์ไทย leren นะคะดิฉันกฤษณารอดนิดนะคะ วันละคลิปนะคะ วันละคลิปต้องให้เกิดขึ้นนะไม่นั้นจะลืมนะคะ วันนี้ดิฉันถ้าใครมีหนังสือนะคะ ใครมีหนังสือแล้วก็อยากจะดูตามพี่นานะคะ ก็คือ เราก็จะมีหนังสือนี้นะคะ แล้วก็ดูหน้า ห้าสิบเอ็ด นะคะ วันนี้หน้า ห้าสิบเอ็ด นะคะ วันนี้ หน้า ห้าสิบเอ็ด ดิฉันจะทำหน้าเดียวนะคะเพราะมีนักเรียนส่งมาหลายคนเหมือนกันว่าเออเรียนตามพี่นาอยากให้พี่นาไปช้าๆอย่าเยอะเพราะว่า แบบถ้าเป็นประโยคยาวมันก็จำยากนะคะแล้วก็แบบว่าสำเนียงภาษาดัตช์ มันก็ช่างเออมันไม่คล่องอะนะตัวดิฉันเองก็ไม่คล่องนะไม่ต้องโวนะคะแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดโอเคนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หนังสือเอ่อเราต้องรู้เพราะเราต้องใช้แล้วก็หน้า ห้าสิบเอ็ด นะคะวันนี้ดิฉันจะขึ้นหัวข้อว่า Op het werk นะคะ Op het werk ภาษาไทยคืออะไรคะที่ทำงานนั่นเองนะคะ วันนี้ดิฉันยกประโยค บางประโยคในที่ทำงานมา เป็น ประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ โอเคนะคะดิฉันจะเริ่มนะคะข้อหนึ่งนะคะ Hoeveel dagen per week werkt u นะคะ ระวังนะคะคำว่า per นะคะ per เพราะเป็นภาษาอังกฤษมันจะเป็น per นะคะ per แต่ภาษาดัตช์ไม่ได้ออก per week นะคะแต่เขาจะออกเสียง per week นะคะ per week นะคะดิฉันเขียนให้ละเอียดนะคะ ภาษาไทยคืออะไรคะคุณทำงานกี่วันในหนึ่งสัปดาห์นะคะ คุณทำงานกี่วันในหนึ่งสัปดาห์นะคะภาษาดัตช์เขาจะพูดว่า Hoeveel dagen per week werkt u นะคะ ข้อสองนะคะเรา ถ้าภาษาไทยบอกว่าฉันทำงานห้าวันในหนึ่งสัปดาห์นะคะเราจะพูดว่าอย่างไรคะ เราก็จะพูดว่า Ik werk vijf dagen per week นะคะ per week นะคะฉันทำงานห้าวันในหนึ่งอาทิตย์นะคะ ข้อสามนะคะ เอ่อ ข้อสามนะคะขอโทษนะคะข้อสาม Hoeveel uur per week werkt u นะคะ ภาษาไทยคืออะไรคะคุณทำงานกี่ชั่วโมงในหนึ่งสัปดาห์นะคะ คุณทำงาน กี่ชั่วโมงในหนึ่งสัปดาห์ภาษาดัตช์เขาพูดว่า Hoeveel uur per week werkt u นะคะ คำตอบนะคะข้อสี่นะคะ เอ่อข้อสี่ แล้วแต่นะคะแต่ว่าในหนังสือดิฉันลงไปว่า ฉันทำงานยี่สิบชั่วโมงในหนึ่งสัปดาห์นะคะ ถ้าใครทำงานยี่สิบ ชั่วโมงต่อหนึ่งสัปดาห์เราก็สามารถพูดได้ว่า Ik werk Twintig uur per week นะคะ Ik werk twintig uur per week นะคะฉันทำงาน ยี่สิบ ชั่วโมงในหนึ่งสัปดาห์นะคะ ง่ายใช่ไหมคะ ข้อห้านะคะ ข้อห้าถ้าภาษาไทยเราจะถามว่า เมื่อไหร่คุณว่างจากที่ทำงานนะคะเมื่อไหร่คุณว่างจากที่ทำงานหรือว่าเมื่อไหร่คุณจะมีเวลาเมื่อไหร่จะว่างอะไรทำนองนั้นนะคะภาษาดัตช์เขาจะถามว่า wanneer bent u vrij van uw werk นะคะ Wanneer bent u vrij van uw werk นะคะไม่ยากนะคะวันนี้ดิฉันจะทำหน้าเดียวนะคะเพราะมีนักเรียนบางคนส่งมาแบบว่าไปช้าๆนะคะอย่ารีบเพราะว่าภาษาดัตช์มัน สำเนียงนะคะสำเนียงตัวดิฉันเองอยู่สิบกว่าปีเลยนะคะสำเนียงบางคำดิฉันก็ยังไม่ได้นะคะแต่เราพยายามฝึกนะคะเราเอาให้เขาพูดให้เข้าใจแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆดิฉันมั่นใจว่า ไม่ยากนะคะและดิฉันจะเขียนให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ใครที่อยากได้หนังสือนี้นะคะก็สามารถเข้าเว็บไซต์สั่งได้นะคะ ตามในเพจเลยนะคะเว็บไซต์นะคะแล้วก็ เราก็จะ ฝึก ประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวันดิฉันก็พยายามจะดูว่าเอออะไรที่ใกล้ตัวแล้วก็สำคัญนะคะที่สามารถเอ่อ เรียนแล้วได้มาใช้เลยนะคะก็พยายามจะคัดนะคะวันนี้แค่หน้าเดียวนะคะแค่ห้าข้อและดิฉันจะเขียนให้ละเอียด แล้วก็ อยู่หน้าห้าสิบเอ็ดนะคะตอนนี้ก็คือ หน้าห้าสิบเอ็ดหัวข้อก็คือ Op het werk นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวดิฉันจะเขียนให้ละเอียดแล้วก็สามารถ เรียนด้วยกันได้นะคะ สำหรับ เดือนหน้านะคะเดือนหน้าเราดิฉันกลับเนเธอร์แลนด์นะคะเราก็จะเปิดเรียนวันแรกวันที่สามนะคะออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ วันที่สามพฤษภานะคะเปิดเรียนวันแรกก็คือวันอังคารนะคะคิดถึงลูกเพจทุกคนนะคะแต่ดิฉันไม่มีเวลาที่จะไปเมาท์มอยมากนะคะก็พยายามทำคลิปให้มีวินัยทำทุกวันถึงวันละนิดวันละหน่อยแต่ดิฉันอยากให้มันเกิดขึ้นทุกวันเพราะถ้าดิฉันหยุดดิฉันจะขี้เกียจนะคะ ดิฉันก็เลยต้อง มีวินัยกับตัวเองด้วยการ ทำคลิปทุกวันวันละครั้งแล้วก็พยายามอ่านเขียนนะคะเพราะไม่นั้นจะลืมนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้สั้นๆห้าประโยค สำหรับประโยคที่ใช้ที่ทำงานนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ คอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครสงสัยอะไรสามารถส่ง inbox ได้นะคะ ถ้าดิฉันไม่ได้อ่านทันที แต่รับรองว่าอ่านแน่นอนนะคะ วันต่อวันแต่อาจจะช้าหน่อยหรือว่าอะไรนะคะ เพราะว่ากลางวันก็จะยุ่งนิดหน่อย แต่ว่ารับรองว่าถ้าใครส่ง inbox มารับรองได้อ่านแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ